ในท้ายที่สุดนี้นะครับก็ขอฝากคุณครูทุกท่านนะครับว่า เราไปเป็นข้าราชการครูนะครับถึงแม้ว่าจะมีการ เปลี่ยนเจ้ากระทรวงเปลี่ยนนโยบาย เปลี่ยนผู้บริหาร เปลี่ยนระเบียบต่างๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่หลักสูตรนะครับหรือเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่คุณครูทุกท่านจะต้อง ทำให้ได้ก็คือ การปรับตัว นะครับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับหรือว่าพฤติกรรมนะครับของนักเรียนในยุคต่างๆนะครับ ถ้าครูสามารถปรับตัวให้ได้นะครับ การประเมินต่างๆถ้าจำเป็นเราก็ต้องดำเนินการตามนั้นเอกสารต่างๆถ้ามีเราก็ต้องทำ นะครับ หรือแม้แต่ การเปลี่ยน ผู้บริหารโรงเรียนเองนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะครับแต่สิ่งที่อยากจะฝากคุณครูก็คือ โรงเรียนหรือว่าองค์กรนะครับ จะต้องตั้งอยู่นะครับโดยบุคลากรคือคุณครูทุกๆท่านนะครับก็ขอฝากไว้นะครับว่า ถึงแม้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะยากลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นการประเมิน การส่งผลงานต่างๆนะครับ แต่ทุกท่าน ให้ทำให้ได้นะครับทำให้ได้ คุณครูจะต้องทำให้ได้นะครับถ้าท่านสามารถ ปรับตรงจุดนี้นะครับ เชื่อแน่ว่าหน่วยงานของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนมะกอกกระโพนะครับก็จะมีคุณภาพและยกระดับนะครับเพื่อนักเรียนทุกคนนะครับขอฝากไว้กับทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ